สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว การประกอบ กบเลื้อยนะครับ ประกอบชุดเบ็ดกบเลื้อยนะครับ วัสดุที่เราต้องใช้ก็คือมันจะต้องมีลูกหมุน2ตัวนะครับ สปริงลิง2ตัว ตัวเบ็ด แล้วก็ตะกั่ว สำหรับใส่กบเลื้อยนะฮะ แล้วก็ ลวดนะครับ แล้วก็คีม กรรไกรตัดเล็บนะครับ แล้วก็คีมถังสปริงลิงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอา สปริงลิงนะครับ ใส่กับลูกหมุนก่อนนะครับ เราจะต่อลูกหมุน2ตัวนะครับ แล้วก็สปริง2ตัวเข้าด้วยกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราต่อเข้าด้วยกันอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเอาลูกหมุนเนี่ยไปใส่กับตัวเบ็ดนะครับ ครับ ทีนี้เราก็ได้เป็นชุดเบ็ดแล้วนะครับ ชุดเบ็ดสำหรับใส่กบเลยนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราก็จะเอาตะกั่วเนี่ยใส่เข้าไปใน กบเลื้อยนะครับ เราก็ต้องขีบก่อนนะครับ เราจะวางจุดช่วงท้ายๆนะครับ แล้วเราก็ขีบให้รูมันเล็กที่สุดนะครับ หลังจากที่เราขีบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ใช้คีมเนี่ยถ่างฮะ คีมที่มีปากเล็กๆนะฮะถ่าง เอาตะกั่วใส่เข้าไปครับ แล้วก็ดึงคีมออกนะครับ ทีนี้ตะกั่วก็จะอยู่ใต้ อยู่เข้าไปข้างในแล้วนะครับ ตะกั่วอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้ลวดเนี่ยนะครับ ดึง ชุดเบ็ดนะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปในกบเลื้อยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับถ้า นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าข้างหน้านี่มันยาวเกินเราก็สปริงออกตัวหนึ่งนะครับ ก็เหลือเป็นสปริงตัวหนึ่งลูกหมุน2ตัวก็ได้นะครับหรือว่าใครชอบแบบนี้ก็ทำแบบนี้เลยก็ได้นะครับ คือให้มันยาวไว้เผื่อปลากัดนะครับสายจะได้ไม่ขาดครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจพวกตะกั่วนะครับใส่กบเลื้อยนะครับแล้วก็พวกลูกหมุนสปริงลิงนะครับ ตะกั่วตัวเบ็ดนะครับพวกอะไรเกี่ยวกับทำพวกกบยาง กบกระโดดผมมีจำหน่ายครบเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เฟซนำโชคนาคแย้มนะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรก็ 0865502701 นะครับ ID Line ก็ 0865502701 ครับ ก็เดี๋ยวเรา ลองมาชม action กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำ action ให้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ แนะนำติชมกันมานะครับขอบคุณมากครับ
ยายกล้องไม่ได้ตากล้อง